มาค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกะเพราไข่ดาวกันนะคะ เราจะผัดไม่มากนะคะ เดี๋ยวลงไข่ดาวเลยค่ะ กระทะร้อนแล้ว เราได้ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวผัดกะเพรากันเลยค่ะ จะทำไว้ให้หลานนะคะ หลานไปโรงเรียนกลับมาหลานก็จะได้กิน โอเคค่ะ ลงพริกกะเพราเลย ยายวินจะทำไม่มากนะคะ ยายวินจะทำไม่มาก ใส่พริกกะเพราไปแล้วนะคะ ใส่หมูเลยค่ะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ชิมรสกันค่ะ อืม ไม่ได้ ใส่กะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรานะคะ ไข่ดาวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่าเยวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไร สำหรับคลิปนี้ผัดกะเพราหมูไข่ดาวค่ะ จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ